สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เวลาที่คนเราเกิดความไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง ก็มักรีบไปหาคำตอบเสมอ เพราะไม่อยากให้ค้างคาใจทำให้นักวิทยาศาสตร์ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อช่วยหาคำตอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่ก็ไม่วายมีอีกหลายเหตุการณ์ ที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเองยังงงว่ามันคือเรื่องอีหยังกัน หรือว่าบางทีสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากพลังงานลึกลับกันแน่นะ ก้อนเมฆปริศนาบนพื้นดิน ตอนเด็กๆหลายคนคงเคยนั่งมองท้องฟ้า จินตนาการก้อนเมฆเป็นรูปร่างต่างๆ จนบางทีก็นึกอยากเอื้อมมือไปคว้าไว้ จะมีใครคิดบ้างว่าก้อนเมฆมันจะหล่นตุ๊บลงมาหาเราได้ด้วย แม้จะไม่ใช่ของจริง แต่ก็ใกล้เคียง โดยเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และโมร็อกโก เมื่อก้อนเมฆสีขาวฟูฟ่องหลายก้อนพากันลอยละล่องอยู่บนพื้นดิน และบางส่วนปลิวกระจายไปในอากาศ จากความไม่ธรรมดานี้เอง หลายคนจึงเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์จากพระเจ้า ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์พากันเบรกดังเอียด และบอกว่ามันน่าจะเป็นโฟมเทียมมากกว่า ยังไงก็แล้วแต่ ชาวบ้านที่ทราบต่างก็พากันหวาดระแวง ว่ามันอาจเป็นสารพิษ และบางส่วนยังคิดเลยเถิดไปว่าเป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาวอีกแน่ เอาเป็นว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรรีบจัดการให้สะอาดเรียบร้อยจะดีกว่า ก่อนที่ชาวบ้านบางส่วนจะแห่กันไปขอเลขเด็ด สิ่งมีชีวิตประหลาดในท่อระบายน้ำ ใครที่เคยดูภาพยนตร์แนวเอเลี่ยนบุกโลก คงต้องมีขนหัวลุกกับเรื่องนี้แน่นอน เมื่อปรากฏสิ่งมีชีวิตลึกลับอยู่ในท่อระบายน้ำที่นอร์ทแคโรไลนา โดยหน้าตาของเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ว่านี้มีลักษณะมันวาว เป็นก้อนเมือกเกาะอยู่ตามผนังท่อระบายน้ำ และเมื่อโดนกล้องจับภาพมันก็เคลื่อนไหวยืดหดได้ด้วย ทำเอาชาวบ้านพากันหวาดกลัวกันยกใหญ่ ว่ามันอาจจะเป็นเอเลี่ยนจากนอกโลกก็ได้ พอข่าวแพร่ออกไป ผู้เชี่ยวชาญหลายคนต้องออกมาบอกว่าเจ้าก้อนหน้าขนลุกเหล่านั้นน่าจะเป็นแค่ไส้เดือนน้ำที่ใช้เป็นอาหารปลาที่เห็นมันเคลื่อนไหวเพราะแสงจากกล้องที่เราส่องนั้นมีความร้อนและมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ก็คงเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมเหมาะสมในการอยู่รวมกันเป็นอาณานิคมมากกว่า แม้จะสบายไปเปราะหนึ่งว่ามันทำอะไรพวกเราไม่ได้ แต่เห็นแล้วก็ยังรู้สึกขนลุกอยู่ดีแหละนะ ทรายเดือด หากกำลังเดินรับลมที่ชายหาดอยู่ดีๆ แล้วพบว่าเนื้อทรายที่เราเหยียบลงไปเดือดปุดๆ และปะทุขึ้นมาแบบนี้ ต่อให้ใจแข็งแค่ไหนก็คงจะไม่สนุก เพราะปกติแล้วมันจะคงไม่เคลื่อนไหวแบบนี้สิ แต่เชื่อไหมว่าประชาชนคนอิสราเอลเขาเจอมาแล้ว ไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่กันแน่ นักวิทยาศาสตร์ที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็ถึงกับสตันไปแวบหนึ่ง ก่อนจะสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากมีเทนคาเทรตที่สะสมกับตะกอนอยู่ใต้มหาสมุทร เนื่องจากห่างออกไปไม่กี่สิบเมตรนั้น มีการพุ่งออกมาจากก้นอ่าวไฮฟา ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดแรงดันใต้พื้นทราย งานนี้เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่เป็นอันได้ชิว ตรงกันข้ามกับพากันมามุงดูเหตุการณ์ปริศนานี้อย่างสนใจ และพากันเม้าท์มอยไปต่างๆนานา จะว่าไปก็เป็นสีสันให้กับชายหาดแห่งนี้เหมือนกันนะ ว่าแต่มันพุ่งปรีขนาดนี้หวังว่าคงไม่มีอะไรระเบิดออกมาหรอกนะ แสงลึกลับสีฟ้า หลังการเกิดหม้อไฟระเบิดในมหานครนิวยอร์ก ไฟฟ้าก็ดับทั่วทั้งบริเวณเขตปกครองควีนส์ ทั้งเมืองได้รับผลกระทบหมด สนามบินและระบบไฟฟ้าใต้ดินหยุดชะงัก ทุกสิ่งอยู่ในความมืดมิด แต่แล้วจู่ๆก็มีแสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้นบนท้องฟ้าแป๊บๆเป็นระยะระยะ สร้างความตกตะลึงให้กับชาวเมืองสุดๆ เพราะมันกินบริเวณกว้างจนมองเห็นได้ไกลมาก เผลอๆไปถึงแมนฮัตตันเลยด้วย แม้จะเป็นแสงสวยงามจนหลายคนต้องหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเก็บไว้ แต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกหวาดกลัวเหมือนกับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้จนถึงเหตุการณ์วันสิ้นโลกและเลยเถิดไปกระทั่ง ยู เอฟ โอ บุกกันเลยล่ะ ร้อนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงว่าแสงนั้นอาจเกิดจากเหตุขัดข้องของระบบไฟฟ้ามากกว่า แต่ก็ไม่ได้บอกถึงสาเหตุที่ชัดเจน และแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เอาเป็นว่าไขปริศนาได้เมื่อไรก็มาบอกกันด้วยนะ ประชาชนรอเผือกกันอยู่จ้า หินระฆัง ปกติเราคงไม่ค่อยให้ความสนใจกับก้อนหินสักเท่าไหร่ แต่รู้ไหมว่ามีหินบางชนิดที่เคาะดูแล้วกลับมีเสียงกังวานเหมือนระฆังไม่มีผิด โดยมีชื่อเก๋ๆว่าโซโนรัสหรือไรโทโฟนิก แต่ก็มีชื่อเล่นง่ายๆ ที่เรียกตามปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาว่า Ringing Rock พบได้ในแถบเพนซิลเวเนีย นิวเซาท์เวลส์ และเวสเทิร์นออสเตรเลีย ขอบอกเลยว่าไม่ได้เกิดจาก special effect แต่อย่างใด นี่น่ะ ธรรมชาติล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ส่วนต้นกำเนิดของมันนั้นยังไม่แน่ชัด บางก็ว่าอาจเป็นเพราะมีแร่เหล็กผสมอยู่ในเนื้อหินค่อนข้างมาก แต่ก็ยังมีผู้หยิบยกหลายประเด็นมาถกเถียงกันยังไม่จบ มีเพียงการตั้งข้อสังเกตว่าหินที่อยู่กลางแจ้งจะส่งเสียงกังวานได้ดีกว่าในร่มด้วย ใครอยากพิสูจน์คงต้องไปลองเสี่ยงดวงเคาะกันเอาเอง ถ้าโชคดีก็จะได้ยินเสียงไพเราะค่ะ แผ่นน้ำแข็งหมุน แผ่นน้ำแข็งขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบหนึ่งร้อยเมตรนี้ไม่ใช่ประติมากรรมหรืองานแสดงโชว์แต่อย่างใด มันเกิดขึ้นเองค่ะ โดยลอยและหมุนเตี้ยวอยู่บนแม่น้ำในเวสต์บรูค สร้างความเซอร์ไพรส์แก่ผู้พบเห็น เพราะนอกจากจะใหญ่โตแล้ว ยังเป็นแผ่นกลมเป๊ะๆอย่างกับถูกกลึงมาอย่างดี แถมยังหมุนอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ส่วนสาเหตุที่ทำให้แผ่นน้ำแข็งเคลื่อนไหวแบบนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าอาจมาจากกระแสน้ำอุ่นที่ผ่านตัวเป็นน้ำวนกัดเซาะจนพื้นน้ำแข็งมีรูปร่างเป็นทรงกลมและหมุนได้ แม้ข้อสันนิษฐานดังกล่าวจะยังไม่ชัดเจน แต่ด้วยความแปลกจึงทำให้ริมน้ำแห่งนี้กลายเป็นจุดชมวิวชั้นเยี่ยม ผู้คนแห่กันมาดูกันมากมาย จนคาเฟ่และร้านอาหารย่านนั้นขายดีเป็นเทน้ำเทท่า นอกจากจะเป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับคนแล้ว พวกนกและเป็ดก็มาเช็คอินบนแผ่นน้ำแข็งเป็นครั้งคราวด้วยล่ะ หรือว่าบางทีพวกมันอาจจะสงสัยเหมือนกับพวกเราก็ได้ เสียงปริศนาในชุมชน เมืองทอสเป็นชุมชนศิลปะเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือและตอนกลางของเม็กซิโกฟังดูน่าจะเป็นเมืองที่เงียบสงบดีแต่ชาวบ้านที่นี่เขาไม่รู้สึกแบบนั้นเพราะพวกเขาได้ยินเสียงประหลาดที่มองไปทางไหนก็หาต้นกำเนิดไม่ได้ และเสียงแต่ละคนบรรยายออกมาก็มีความแตกต่างกันไปบางก็ว่าเป็นเหมือนเสียงแตรแหลมสูงในขณะที่บางคนบอกว่าได้ยินเสียงพึมพำต่ำๆไม่ก็เสียงก้องเบาๆหรือหนักสุดเลยก็น่าจะเป็นเสียงหวอทั้งๆที่ไม่มีรถกู้ภัยหรือรถพยาบาลผ่านไปทางนั้นเลยด้วยซ้ำซึ่งสิ่งที่พวกเขาบอกเล่ามาเนี่ยไม่รู้จะภูมิใจดีไหมเนื่องจากเรื่องทำนองนี้ยังเกิดขึ้นไปเมืองอื่นๆด้วยโดยเดิมที่นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากปัญหาด้านการได้ยินแต่พอตรวจอย่างละเอียดไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดนี่ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยสงสัยต้องเรียกหมอผีไปปัดรังควานกันแล้วล่ะ วงแหวนสีดำกลางอากาศ ชาวเมืองละฮอในปากีสถานถึงกับสะพรึงกันอย่างแรงเมื่ออยู่ดีๆสัญลักษณ์วงแหวนสีดำก็โผล่กลางท้องฟ้าขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยหลังจากมีคนถ่ายและนำไปแพร่ในโซเชียลไม่ว่าใครที่เห็นเป็นต้องเกาหัวกันว่านี่มันคืออะไรกันนะมันอาจเป็นลางร้ายและเชื่อว่าเป็นการกระทำของมนุษย์ต่างดาวด้วยโยงเก่งจริงอะไรจริงเลยนะเนี่ยคนเราโดยเหตุการณ์ควันวงแหวนคล้ายๆกันนี่เคยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่บางครั้งก็เกิดจากการทดสอบจุดดอกไม้ไฟหม้อแปลงไฟระเบิดไม่ก็มาจากการเผาไหม้หรือระเบิดผ่านสิ่งที่มีโครงสร้างเป็นวงกลมซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชื่อว่าไม่ได้เกิดจากสิ่งนอกโลกแต่อย่างใดน่าจะเกิดจากโรงงานมากกว่าแต่สุดท้ายก็ยังไม่มีใครออกมาชี้แจงความจริงปล่อยให้ชาวบ้านเดากันไปต่างๆนานาและยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปพักใหญ่เลยล่ะ หาดซ่อนหา ช่วงอากาศร้อนๆถ้าได้ลงเล่นน้ำทะเลก็น่าจะฟินสุดแต่ถ้าเป็นชายหาดจันดิปูระในแผ่นดินอินเดียอาจจะต้องซ้อมตกใจก่อนไปเพราะวันนี้น้ำบนชายหาดที่อยู่ดีพรุ่งนี้ก็อาจจะหายต่อมไปได้เหลือไว้แต่เพียงพื้นทรายโล่งๆเท่านั้นไม่รู้ว่าเราละเมอเดินมาที่อื่นหรือเปล่าเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งตกใจไปเพราะที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นชายหาดซ่อนหาเนื่องจากทุกๆวันน้ำทะเลจะลดลงไปเกือบๆห้ากิโลเมตรโดยจะเกิดขึ้นวันละสองครั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สามารถเดาอารมณ์ทะเลได้หรอกนะว่าจะขึ้นหรือลงตอนไหนที่แน่ๆเวลาน้ำลดก็จะมีฝูงปูแดงผุดขึ้นมาวิ่งเล่นรวมไปถึงอาจจะพบหอยมุกและป่าเล็กๆอยู่บนชายหาดด้วยถือว่าเป็นทัศนียภาพที่น่าดูเหมือนกันถ้างั้นระหว่างรอน้ำขึ้นก็เลยจับปูกันไปก่อนแก้เบื่อนะน้ำมาเมื่อไรค่อยลงไปเล่นก็ได้ ลำแสงลึกลับ ค่ำคืนหนึ่งที่แสนสงบในแคนาดา จู่ๆแสงลึกลับก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ใกล้กับสถานีอวกาศนานาชาติขึ้นมา คงไม่ต้องเดากันเลยว่า ผู้คนจะมโนไปในทางไหน ถ้าไม่ใช่เรื่องเพื่อนต่างดาวกันนะ เลนส์ส่องสว่างเหมือนดาบเลเซอร์ของเจไดขนาดนี้ เป็นใครก็อดคิดไม่ได้ว่า ต้องเป็นสุดยอดอาวุธของเอเลี่ยนใช่ไหมล่ะ เพราะแถวนั้นก็ไม่ได้มีการจัดงานรื่นเริงแต่อย่างใด แล้วมันมาจากไหนกันล่ะเนี่ย สิ่งที่เรากำลังสงสัยกันอยู่เนี่ย นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า นี่อาจเกิดจากผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศรวมตัวกัน เป็นแผ่นเหมือนกระจก เลยเกิดการสะท้อนแสงจากพื้นโลก จนกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Light Pillar ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต บางก็ว่าอาจเป็นโครงการทางการทหารของสหรัฐ ที่มีแผนจะจัดการกับสภาพอากาศ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการยืนยันจากฝ่ายใดว่าเกิดอะไรกันแน่ และปล่อยให้ชาวบ้านยืนงงในดวงลำแสงกันต่อไป ภาพลวงตาริมทะเลสาบ คงจะน่าขนลุกไม่น้อย ถ้าเราบังอาจ เอ้ย บังเอิญยืนอยู่ริมทะเลสาบ แล้วพบว่าจู่ๆทิวทัศน์ข้างหน้ามีภาพอีกมิติซ้อนขึ้นมา เป็นตึกรามบ้านช่องแบบโบราณ เหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นในช่วงบ่าย ที่ริมทะเลสาบหงเจ๋อในจีน ซึ่งปกติแล้วทะเลสาบจรดขอบฟ้าคงเป็นภาพที่คุ้นตาคนทั่วไป แต่ในวันนั้นกลับมีภาพเมืองโบราณ พร้อมกังหันลมหมุนติ้วลอยซ้อนทับขึ้นมาผ่านเมฆหมอกสนี่ งานงอกซะแล้วสิ ก่อนจะเลยเถิดไปไกลกว่านี้ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ามันอาจเป็นภาพลวงตาที่สามารถมองเห็นได้ในสภาพอากาศชื้น แต่สายมโนยังนึกเถียงในใจว่าอาคารโบราณมันก็น่ากลัวอยู่ดี และยังมีการเคลื่อนไหวของกังหันลมให้เห็นคาตา เป็นไปได้ไหมว่ามีมิติอื่นโผล่ขึ้นมา หรือว่าเกิดจากภาพตัดต่อกันแน่ ก็ยังไม่พบคำตอบที่แท้จริง เอาเป็นว่าถ้าใครสัมผัสได้อย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ